สวัสดีค่ะแม่ขวัญจ้าเดี๋ยวมากิน ต้มแซ่บกับลาบ ค่ะลาบเนื้อใส่ กระเพาะจ้ะ เป็นลาบค่ะใส่กระเพาะ อันนี้ก็ต้มแซ่บกระเพาะค่ะ อันจากนี่แหละค่ะจากที่ต้มไปเปื่อยแล้วเอามาใส่ลาบคนคนคน ผักเล็กน้อยจ้ะมื้อนี้ มาแซ่บๆกัน จ้ะ มาใส่จานน้อยๆคือจังอยู่ร้านเนาะจ้ะ <laughs> โอ้ยเข่าข่อยเหนื่อย <laughs> ติดมือบ่ ติดมือติดมือ งานบ่เผ็ดก็จัดไปค่ะลูกโดด ใหญ่มาก แบบว่า ทำเองแซ่บเองค่ะมามา มีดบาดมือ ซอยฝรั่งเฮ็ดกับข้าว ให้ดีดงๆเขาเหนียว ข้าวเหนียวค่ะ อ่อนอัว เห็นหางสองสิ่งป่ะค่ะ อ่อนอัวนำ เรื่องไวรัสมาจ้ะ อันหลายคนถามเข้ามาเนาะ กะสวีเดนกะบ่น้อยหน้าชาติใดคือกันจ้ะ เกือบ 2,000 แล้ว งาน 1,700 กว่าๆจ้ะ แต่ว่า เขาบ่มีนโยบายตรวจแล้วเด้อค่ะ คือ ผู้ใดสงสัยว่าเป็นหยังจั่งซี้ก็ คือถ้าบ่ไหวอีหลี คือป่วยบ่ไหวอีหลีค่อยโทรหาหมออยู่โรงบาล จากนั้นก็ ดูแลเจ้าของไปตามอาการ ก็ สาธารณสุขสวีเดน อันบ่เป็นตาพ้อกับคนป่วย ถ้าบ่ไหวอีหลีเจ้าก็อยู่บ้าน เออแม่น ถ้าไหวเจ้าก็อยู่บ้าน ดูแลตัวเองไป แต่ว่าถ้าบ่ไหวค่อยติดต่อกับทางโรงบาล ตรวจ คนเป็นไข้เขาบ่ให้เข้าโรงบาลเด้อค่ะ ตรวจกันหน้าโรงบาลเลยทีเดียว ก็ ม่วงก็เริ่มเงียบ โรงเรียนก็ปิดไปหลาย โรงเรียนปิด ปิดเยอะ ก็ส่วนมากคนที่ติดก็ติดมาจากอิตาลีจ้ะ คือ ที่ช่วงก่อนอิตาลีสิหลายๆนั่น คนสวีเดนไปเที่ยวอิตาลีหลายช่วงวันหยุดพอดี sportlov วันหยุดช่วงกีฬา อาทิตย์ เขาเอิ้นหยัง สัปดาห์กีฬาแหม หยุด พาไปเที่ยวอิตาลี ไปหลาย ไปประมาณ 15,000 <laughs> ช่วงสวีเดน ช่วงอิตาลีกำลังแบบ ช่วงอันอิตาลีกำลังเริ่มติดโรคหลายนะช่วงนั้น แล้วคนสวีเดนก็กลับมา แล้วก็มีเริ่มป่วย เริ่มป่วย เริ่มป่วยเท่านั้น เฮ็ดเบิ่งไปวันหยุดประมาณ 15,000 15,000 แล้วก็ถือว่า ติดกลับมาแล้วก็จะเป็นแบบคนใกล้ชิดของคนที่ ติดมาจากอิตาลีอะ ส่วนมาก บาดเขาก็เริ่มกัก สนามบินสวีเดนปิด ก็คือถ้าผู้ใดบ่มีความจำเป็นสิเข้าสิออกจั่งซี้ เขาก็ ขอให้เลี่ยงไปก่อน คือถ้ามีความจำเป็นก็เข้ามาได้ คนที่ถือสัญชาติสวีเดน คนที่เฮ็ดงานอยู่สวีเดนนี่เข้ามาได้ แล้วก็ออกไปได้คือกัน แต่ว่า <laughs> ต้องมีหนังสือรับรอง ต้องมีอันใบรับรองแพทย์รับรองก่อนเลยว่าบาดนี้ช่วง ว่าบ่เป็นไวรัสโควิดแล้ว คือต้องตรวจก่อน ไปยากมายากค่ะ ช่วงนี้อันมันเขาปิดกันหลายประเทศ แล้วยุโรปปิด ในเมืองก็เงียบ คนก็ซื้อของกักตุนไว้เพราะว่าบ่อยากออกจากบ้านเนาะ ร้านอาหารนี่เงียบเลย เป็นตาเห็นใจพระเจ้าอยู่ อยู่ได้บ่บู เพราะว่าคนก็ย้านติดเนาะ เขาก็อยู่บ้านดีกว่านะ คือบ่ต้องบอกให้ปิดดอกอะ ปิดตัวเองกันไปเลยอะ คนบ่ค่อยอยากไปหันมานี่นะ ย้านติดโรค มันก็มีกระจายไปเกือบทั่วประเทศน่ะ เพราะว่าคนไปเที่ยววันหยุดกลับมานะ ญาติพี่น้องรอบข้าง แซ่บนัว แซ่บนัว มาจ้ะ เผ็ดค่ะบัด โอเคค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้ก็แซ่บๆ กันแค่นี้ก่อนค่ะ เริ่มเผ็ด เริ่มน้ำหูน้ำตาไหล เดี๋ยวแม่ขวัญเล็มกินต่อ มันสิบ่สุภาพปานใด เล็มกิน โอเคค่ะ พ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณหลายๆ สุผู้สุคนค่ะ ยังบ่ะ